Hi guys, welcome back to with wini channel นะคะ โอเค วันนี้นี่ขอมานำเสนอเรื่องของประโยคนะคะ ที่เราใช้บ่อยนะคะในชีวิตประจำวันนะคะ ใครนะคะที่สนใจคอร์สตัวนี้นะคะ สามารถที่จะ register หรือว่าสมัครเรียนได้ที่ Line แอดอันนี้เลยนะคะ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ Let's get going นะคะ ประโยคที่เราจะต้องใช้บ่อยในชีวิตประจำวันหรือว่า daily English sentences เนี่ย มีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่านะคะ โอเค starting off with the first sentence นะคะ ประโยคแรกเลยนะคะ ก็คือ How are you today? How are you today นะคะ คุณเป็นยังไงบ้างวันนี้ หรือความหมายเดียวกันอีกประโยคหนึ่งที่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ก็คือ How are you feeling today? How are you feeling today นะคะ วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างนะคะ คำตอบนะคะก็สามารถที่จะเป็นว่า I'm fine ฉันโอเค ฉันสบายดีนะคะ หรือว่า never been better นะคะ ไม่เคยดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ I'm feeling sick ฉันรู้สึกไม่สบายก็ได้นะคะอ่ะสองประโยคบนนะคะ จะเป็นในเชิง positive เนาะ หรือว่าในเชิงที่แบบ เออ ฉัน happy ฉันโอเคทุกอย่างดีนะคะ แต่ว่าประโยคสุดท้ายนะคะ เป็นตัวอย่างของว่า เออ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยรู้สึกไม่โอเค หรือว่ากำลังรู้สึกไม่สบาย แล้วก็สามารถที่ตอบแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือฉันรู้สึกไม่สบายนั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะตอบว่า how are you today นะคะ เราสามารถที่จะใช้เป็น I am นะคะ หรือว่าเวลาที่เราออกเสียงเนี่ยก็จะเป็น I'm นะคะ แล้วก็บวกกับความรู้สึกที่เราเป็นอยู่นะคะ เช่น I'm happy, I'm sad, I'm feeling sick อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ I'm feeling บวกกับความรู้สึกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่น I'm feeling great หรือ I'm feeling blue นะคะ I'm feeling blue เนี่ยก็จะเหมือนกับคำว่า I'm sad นั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นสำนวนนะคะ เวลาที่เขาพูดคำว่า blue เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นว่าอะไรเศร้าๆ หมองๆนะคะ ต่อไป What are you doing? ประโยคนี้นี่คิดว่าใช้บ่อยมากๆเลยนะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเป็นประโยคคำถามที่จริงๆ แล้วคนไทยก็ใช้บ่อยเช่นเดียวกันเนาะ คุณทำอะไรอยู่นะ ก็คือคุณทำอะไรอยู่นั่นเองนะคะ โอเค answers ก็สามารถที่จะเป็นได้หลากหลายมาก เช่น I'm cooking ฉันกำลังทำกับข้าวอยู่ หรือว่าฉันทำกับข้าวอยู่นั่นเองนะคะ I'm leaving the house. I'm leaving the house นะคะ leaving ในความหมายนี้ก็คือฉันกำลังจะออกจากบ้านก็คือออกไปจากบ้านนั่นเองนะคะ หรือ I'm meeting with my friends. I'm meeting my friends นะคะ ฉันเนี่ยมาเจอเพื่อน เหมือนสมมุติเราเดินเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบที่สยาม แล้วเราก็แบบ What are you doing? เออ คุณมาทำอะไรที่นี่ หรือคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ แล้วเราก็บอกว่า I'm meeting my friends นะคะ ก็คือฉันมาเจอเพื่อนนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เราคุยกันไปว่า how are you feeling today นั่นคือพูดถึงเรื่องของความรู้สึกใช่ไหม เราบอกว่า I am หรือ I'm เนี่ยนะ บวกกับความรู้สึกใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราสามารถที่จะใช้ I am หรือ I'm นะคะ บวกกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เช่น I'm reading a book นะคะ ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ หรือว่า I'm surfing the internet นะคะ ฉันกำลัง scroll หรือว่าเลื่อนดูอินเทอร์เน็ต research หรือว่าค้นหา Google อะไรก็ได้นะคะ ก็คือใช้ I'm surfing the internet นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ What's the weather like? What's the weather like นะคะอันนี้จะพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศเนาะว่าเฮ้ยพยากรณ์อากาศวันนี้เขาว่ายังไงบ้าง หรือว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะคะ อีกหนึ่งประโยคที่มีความหมายเดียวกันกับ What's the weather like นะคะ ก็คือ How's the weather today? How's the weather today นะคะ สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนะคะคำตอบก็สามารถที่จะเป็นได้ The weather is great นะคะ The weather's great ก็ได้นะ The weather's great ก็ได้ก็คืออากาศดีมากวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีมากทุกอย่าง แต่คำตอบที่ลี่เลือกมาก็จะเป็นที่เข้ากับสภาพอากาศของประเทศไทย เช่น It's very hot. It's very hot นะคะ ก็คืออากาศร้อนมากเนาะ หรือว่า It's very sunny. It's very sunny นะคะ ก็คือแดดแรงมากเข้ากับสภาพอากาศประเทศไทยไหมล่ะนะคะ ต่อไปค่ะ What time is it นะคะ What time is it ก็คือเรื่องของตอนนี้กี่โมงแล้ว หรือว่าต้องการที่จะรู้เรื่องของเวลานั่นเองนะคะ หรืออีกประโยคนึงที่ลี่ไม่ได้ใส่มาในนี้นะ ก็คือ Do you have the time? Do you have the time? นะคะ ก็แปลว่ากี่โมงแล้ว หรือว่าตอนนี้กี่โมงแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคำตอบก็เป็นตัวเลขเนาะ เพราะเราจะต้องบอกเรื่องของเวลานะคะ It's 8 o'clock ตอนนี้8โมงเช้า ถ้าเราอยากจะให้มันเข้าใจมากกว่าเดิม มันก็จะเป็น It's 8 o'clock in the morning เราใส่ in the morning เข้าไปหลัง 8 o'clock ก็ได้ หรือ It's half past ten. It's half past ten นะคะ ก็คือ 10โมงครึ่งนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเราพูดว่า half past ten อันนี้เราจะต้องค่อนข้างเคลียร์ในบริบทของว่า เฮ้ย เราพูดอยู่ตอนเช้านะคะ หรือว่าเราพูดอยู่ตอนบ่ายหรือตอนกลางคืนนั่นเอง เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็น 10 หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น 10โมงเช้าหรือว่า 4 ทุ่มนะคะ เขาจะไม่ได้มีชื่อเรียกต่างหากออกมา เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เรากำลังบอกเวลาอยู่เนี่ย ก็จะต้องขึ้นอยู่กับว่า เฮ้ย ตอนนั้นอ่ะ มันคือช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางคืนนั่นเองนะคะ When is the train arriving? นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคต่อมาเนาะ เพราะว่าเราต้องการจะใช้ว่า when นั่นเองนะคะ เราก็ใช้เป็น when is the train arriving นะคะ ก็คือรถไฟจะมาเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ รถไฟจะมาเมื่อไหร่ส่วนใหญ่เพราะว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของ schedule เนอะหรือว่าอะไรที่เป็นตารางนั่นเองนะคะ เราก็เลยถามคำถามนี้นะคะ อ่ะ เราก็ยังตอบเป็นเรื่องของเวลาค่ะ In about 5 minutes. In about 5 minutes นะคะ ก็คือประมาณอีก 5 นาที รถไฟกำลังมา หรือถ้าเรามาไม่ทันรถไฟแล้วล่ะ เราจะตอบว่าอะไร I think it just left นะคะ I think it just left ก็คือแปลว่า ฉันว่ามันเพิ่งออกไปนะ ก็คือมันออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณถามไม่ได้นะ ว่า When is the train arriving? นะคะ เราถามไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันออกไปแล้ว I think it just left นั่นเองนะคะ The next question นะคะ What do you do นะคะ ไม่ใช่ What are you doing แล้วแต่เป็น What do you do นะคะ อันนี้เขากำลังถามเราเรื่องของอาชีพนั่นเองนะคะ ว่าคุณทำงานอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตอบเป็นคำตอบดังนี้ได้เลยนะคะ I'm a student นะคะ ตอนนี้ฉันยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ I work for company ABC นะคะ ฉันทำงานให้กับบริษัทที่ชื่อ ABC นั่นเองนะคะ หรือว่า I used to be a lawyer. I used to be a lawyer นะคะ ก็คือฉันเคยเป็นทนายนะคะ ถ้าเราใช้ used to นะคะ แปลว่าฉันเคยเป็นหรือว่าเคยทำสิ่งนั้นๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเลิกเป็นทนายแล้วก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของอันนี้นะคะ ก็จะเป็น I'm หรือ I am นะคะ บวกกับอาชีพหรือสถานะนั่นเองนะคะ อย่างเช่น I'm a teacher นะคะ หรือว่า I'm a pilot นะคะ ฉันเป็นคุณครู ฉันเป็นคุณครูนะคะ หรือว่าฉันเนี่ยเป็นนักบินนั่นเองนะคะ หรือว่า I work for นะคะ แล้วก็บวกกับบริษัทหรือว่าองค์กรนะคะ ก็คือ I work for that company ฉันทำงานให้บริษัทนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ถามใครสักคนนึงว่าเขากินข้าวแล้วหรือยังนะคะ สามารถที่จะเป็น 2 ประโยคนี้ได้นะคะ Have you eaten yet? คุณกินแล้วหรือยัง Have you eaten anything? นะคะ Yet ก็คือแล้วยังนะคะ หรือว่า anything ก็คือมีอะไรตกถึงท้องสักนิดนึงแล้วหรือยังนะคะ ก็คือว่าง่ายๆ คุณกินอะไรมาแล้วหรือยังนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องของคำตอบสามารถเป็น yes หรือ no นะ เพราะว่า have you เนาะขึ้นต้นด้วย have ก็จะเป็น yes I did กินแล้วนะคะ No I haven't had anything ยังไม่ได้กินอะไรเลย ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเรายินดีหรือว่าเราดีใจที่ใครคนหนึ่งเนี่ยเขาถามคำถามเรา เราก็เลยบอกว่า thank you for asking นะคะ ขอบคุณที่ถามนะ ก็เหมือนขอบคุณที่เป็นห่วงที่ยังนึกถึงกันอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ Are you free later today นะคะ วันเนี้ยหลังจากเนี้ย หลังจากที่เรามี conversation กันอยู่เนี่ย คุณว่างหรือเปล่านะคะ Are you free ใช่ไหมขึ้นต้นด้วย verb to be นะคะ ก็จะตอบด้วย yes หรือว่า no answer นั่นเองนะคะ Yes I am ว่างสิ ว่างเสมอสำหรับคุณนะคะ No I'm not เออ ฉันไม่ว่าง ไม่อะ ฉันไม่ว่าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องชวน ฉันไม่ว่างนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราอยากจะถามว่าราคาสิ่งสิ่งนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็จำเป็นถูกไหมถ้าสมมุติเราไปอยู่เมืองนอกเนาะ แล้วก็เออ เราอยากจะรู้ว่าน้ำขวดนี้ราคาเท่าไหร่ เขาไม่ได้ติด price tag เอาไว้เนาะ เราก็สามารถที่จะถามเขาดังนี้ได้นะคะ How much is this นะคะ แล้วก็ชี้ไปกับสิ่งที่เราอยากจะซื้อนะคะ ก็คืออันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เขาก็อาจจะตอบกลับมาว่า it's 20 บาท แล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนไอ้ตรง 20 บาทเนี่ย เป็นจำนวนเงินที่เราต้องจ่าย เช่น it's $50 it's £5 อะไรได้หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า price tag หรือว่าราคาป้ายเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนอกเหนือจากราคาแล้วเดี๋ยวนี้เราก็มีอย่างอื่นเนาะที่เราจะต้องถามเขาเพราะว่าเรา cashless society เนาะบางทีเราก็ใช้การโอนเงินนะคะ หรือว่าบางทีเราก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะถามเขาได้ว่า How can I pay for this? How can I pay for this นะคะ ฉันสามารถที่จะจ่ายด้วยอะไรได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเขาก็จะมาหลากหลายค่ะ เช่น We accept cash and card เราเนี่ยรับทั้งเงินสดและบัตรนะคะ แต่อย่างที่ลี่บอกไปว่าถ้าสมมุติว่า เฮ้ย เราอยากจะโอนเงิน เราก็จะเขาก็ถ้าเขาอนุญาตให้เราโอนเงิน เขาก็อาจจะบอกว่า we accept cash, card and transfer นะคะ ก็คือเรารับเป็นเงินสด เรารับเป็นบัตรหรือว่าโอนเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และมาถึงช่วงสุดท้ายค่ะ เรื่องถามคำถามว่า เฮ้ย คุณต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า อย่าลืมนะลี่เคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เรื่องของ asking for help นั่นเองหรือว่า asking for assistance เนอะนานมากแล้วนะ สามารถที่จะกลับไปดูกันได้นะคะ ก็คือเริ่มด้วยว่า Do you need help? ถ้าเริ่มต้นด้วย do ก็สามารถที่จะตอบเป็น yes no question ได้เหมือนกันนะคะ หรือ Do you need any help นะคะ คุณต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่านะคะ หรือความต้องการนะคะคำตอบสามารถที่จะเป็นว่า yes thank you ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือก็คือแปลว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะ No I'm okay thank you ก็คือปฏิเสธการช่วยเหลือว่าไม่เป็นไรอ่ะ ฉันโอเค แต่ว่าขอบคุณที่ถามเนาะ เราสามารถที่จะเป็น no okay thank you ได้เลย ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไรนะคะ Yes please if you don't mind นะคะ อันนี้ก็คือยังตอบนะว่า เออ ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็เลยเป็น yes please เนาะ แต่ว่าเรายังมีคำว่า if you don't mind if you don't mind ตรงนี้ก็คือขอความกรุณาด้วย ถ้าคุณไม่รังเกียจหรือว่าไม่เกินแรงของคุณจนเกินไปก็รบกวนช่วยด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ daily English conversation นะคะ แล้วก็ sentence ที่เป็นทั้งคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพราะว่าลี่ลงคลิปทุกอาทิตย์นะคะ และก็เกิดใครนะคะที่อยากจะสมัครคอร์ส conversation นะคะ สามารถที่จะ enroll for online course at learnenglish.english ได้เลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย.